ถึงแม้นี่จะไม่ใช่ความต้องการเดิมแต่เพื่อให้สำเร็จการทดสอบที่5ไม่ทำเช่นนี้คงไม่ได้ขอผู้อาวุโสโปรดอภัย
มาเถอะ ให้ข้าได้เห็นว่าเจ้ามีสิทธิ์อะไรได้รับก้าวทดสอบแห่งเทพสมุทรที่ทรงเกียรติ วงแหวนวิญญาณ 150,000 ปี3 วง
ผู้อาวุโสขออภัย
นี่คือราตรีศูนย์สีทอง เจ้าคือผู้สืบทอดที่ท่านเทพสมุทรเลือก
พลังที่คุ้นเคยนี้ คือแสงแห่งเทพสมุทร ในที่สุดเขาก็ควบคุมแสงแห่งเทพสมุทรได้แล้ว
ทักษะวิญญาณที่5ของราชาเงินครับ ผู้อาวุโส คำถามที่ท่านถามก่อนหน้านี้คิดว่าตอนนี้ท่านน่าจะเข้าใจแล้ว ข้ามีกระดูกหนึ่งชิ้นที่มีพลังจิต แสงเรืองรองที่เห็นตอนนี้ไม่ใช่แค่แสงแห่งเทพสมุทรพลังจิตที่ทำให้เกิดภาพขึ้นผ่านแสงแห่งเทพสมุทร และผ่านพลังจิต ข้าจึงคาดการทุกย่างก้าวระหว่างที่สู้สนามแรกได้
แสงแห่งเทพสมุทร ข้าแพ้แล้ว
ถังซาน ผ่านการทดสอบเสาหอกสมุทรศักดิ์สิทธิ์
ในเมื่อท่านเทพสมุทร ยอมรับให้เจ้าผ่านการทดสอบแล้ว ข้าไม่มีสิ่งใดต้องเอ่ย พวกเจ้าไปเถอะ เห็นที คงมีแต่เจ้ามายาผู้น่าหวาดกลัวเท่านั้นถึงจะมีโอกาสเอาชนะเจ้าได้